หน้าฟันประสาทหน้าหูริมฝีปากข้อรูหู
โอ้ เยี่ยมเอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยโอ้โหชัดเจนแจ่มแจ้งอย่างนี้ชอบมากอยากสอนอันนี้เขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนแลกเรียนรู้เอาไปไหนแล้วคู่หูคู่หูไปไหนพี่ตูน
ไป
ฮะฮะ
เฝ้าร้าน
เฝ้าร้าน อ่ะ อ่ะหูหูเป็นไงคะหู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 ริมฝีปาก อะไรอีก ไปไหนแล้วอ่ะ ซี สี่ ซี สี่ค่ะ ซี สี่
หลอดเสียง
ฮะ
บริเวณคอหอย
เออเราเราต้องเอาหาหาหาไม้มาสักอันเราจะมีส่วนร่วม พี่ตุ้ยโน่นโน่นโน่นไม้อยู่นู่นไม้อยู่นู่นเอามาอีกอันนึงเออถ้ามีคนมีส่วนร่วมนี่เพื่อนๆจะจำได้ไวพระอาจารย์เพิ่งกี่นาที อ๋อ
อ่า
อ่ามามา เราจะมีผู้ช่วยแล้ว เราเราต้องหลบผู้ช่วยอ่ะอ่าต่อไปนะคะ ซี สี่ ซี สี่ เกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับหลอดเสียงต่อมบริเวณคอคอหอย
คอหอย
อ๋อเยี่ยมถ้าพวกเนี้ยถ้าเราแบบเจ็บคออย่างเงี้ยค่ะ เจ็บคอเป็น C ไหน เจ็บคอ C ไหน
สี่
อ่า C สี่คอจำง่ายๆอ่ะหนึ่งถึงสี่ทบทวนหนึ่งคือ
สมองหนังศีรษะกระดูกใบหน้าน้ำเลือดไปเลี้ยงศีรษะ
C สอง
ประสาทตาประสาทหูไซนัสลิ้นหัวใจศีรษะด้านหน้า
C สาม
แก้มหูกระดูกใบหน้าเส้นประสาทใบหน้าหูริมฝีปาก
หอยหู
โอเค ถ้าเป็นเกี่ยวกับอะไรคะ กล้ามเนื้อต้นคอ C อะไร
สี่ห้า
อ่า C ห้า C ห้าใช้ท่าไหน C ห้า
ใช้หัวไป
ใส่หัวไปถึงไหมคะคุณครู ได้ไหมอ่าได้ ถือว่าผ่านเน่ปรบมือจำไว้ว่าอะไรคะ คอ C ห้า ใช้ท่า ใส่หัวไปเยี่ยมมากๆเลยค่ะอ่ะแขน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 หมออ้อมเริ่มชาละทำไงคะ แขนหมออ้อมเริ่มเริ่มชาละ โอ๊ยปวดอ่ะเดี้ยง
สี่
อ่ะ C เจ็ด C หก C เจ็ดใช้ท่าไหน C หก C เจ็ดตุรกีได้ไหม
ตุรกีได้
เออตุรกีได้นะเห็นไหมเยี่ยมมากๆเลย จะจะต่อให้ครบทีสิบสองหรือข้างล่าง เอาให้หมดเลยไหมคะ อ่ะ ได้ ถ้าเป็นหลอดลมเสียงไม่ค่อยดีเลย มีปัญหาเรื่องทีไร ทีไรคะ หลอดลม
สี่
จำไว้เสมอถ้าหลอดลมทะลุที
หนึ่ง
ทีหนึ่งนะคะหลอดลมทีหนึ่งจะทำให้อะไรคะหอบหืดหายใจลำบากเพราะเป็นเกี่ยวกับ หลอดลมนะคะทีสองเรื่องของ
หัวใจ
หัวใจสะออนนี่ทีไหนคะ หัวใจสะออนทีเสดิร์ดนะคะว่างั้นหัวใจจะเป็นทีสองนะคะกับเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดถ้าทีสาม ทีสามจะเกี่ยวกับ
ปอด
อ่า
ปอดเยื่อหุ้มปอด
ปอดหายใจ
ลม
นมเล็กนมเล็กรักษาที่ไหนคะ อ่านมเล็กรักษา ทีสามนะคะกดทีสามบ่อยๆคลึงๆนวดๆได้นะคะนมจะได้โตนะถ้ากดทีสามผิดก็จะ แฟบโอเคไหมคะต้องระวังนิดนึงนะคะสำหรับคนไข้อ่ะต่อไปที ทีอะไรคะทีสี่เรื่องของ
ถุงน้ำดี
ถุงน้ำดีถ้าถุงน้ำดีไม่ดีเป็นยังไงคะ ถุงน้ำดีไม่ดีสังเกตคนที่อ้วนแสดงว่าถุงน้ำดีดีไหม อ่าไม่ดีเพราะ น้ำตาลมันเยอะเนาะอ่าแมนบอต้องไปถ้าอ้วนๆอย่างเงี้ยเราต้องไปรักษาเขาที่ ที ทีสี่อ่ะตับตับตับแข็งตับแข็งรักษาทีไหนคะ
ห้า
อ่าทีห้าระบบไหลเวียนเลือดเขาก็จะดีขึ้นนะ เป็นกระเพาะ
ทีหก
เออทีหกนะ ตับอ่อนตับอ่อน
ทีเจ็ด
ทีเจ็ดทีแปดคือ
ม้ามกระบังลม
เออกระบังลมถ้าหายใจไม่สะดวกไปที่ ทีอะไร ทีสาม อ่ะถามก่อนกระบังลมทีสามกับทีแปดไปด้วยกันไหมคะ อ่ะใครใครขอเสียงหน่อยไปด้วยกันไหมคะ เออไปด้วยกันนะคะตัวนี้เราก็ใช้ท่าจัดแนวกระดูกสันหลังท่าตุรกีกับท่าอะไรคะ ปีกผี ผี ผีเสื้อผีเสื้อจะได้อะไรคะ เคลือบทั้งหมดตั้งแต่ทีอะไรคะพี่จุ๊บ แต่ อ่าตั้งแต่ทีหนึ่งยัน ทีเท่าไหร่ทีสิบสองอาจจะลงมา แอล สี่ กับ แอล ห้า นี่อาจจะยากนิดหนึ่งสำหรับท่าผีเสื้อนะคะแต่ถ้านอนตะแคงข้างเราก็จะได้ แอล สี่ กับ แอล ห้า ง่ายที่สุดนะคะพวกกระดูกทับเส้นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะต่อไปทีอะไรแล้วคะ ทีเก้าเป็นเกี่ยวกับอะไรคะ
ไตข้อไต
อ่าเกี่ยวกับไต ทีสิบเอ็ ด ที่สิบเอ็ด
ไตท่อปัสสาวะ
อ่าพวกพวกกลวยไตพวกที่แบบชอบกั้นปัสสาวะนะคะที่สิบสองเลยคะ
ลำไส้เล็กระบบไหลเวียนน้ำเหลือง
อ่าลำ ถูกต้องนะมีบุตรยากก็ พยายามสะกิดสะกิดบ่อยๆนะคะกดจุดสะท้อนก็ได้นะคะสะกิดบ่อยๆนะคะเผื่อได้ลูกชายลูกสาวอะไรเงี้ยนะคะอ่ะ แอล หนึ่งเกี่ยวกับอะไรคะ
ไส้ใหญ่เส้นเอ็นขาหนีบ
อ่ะ กรณีกรณี ใช่มันมันจะเป็นรอยต่อขาหนีบอะถ้าเกิดว่าเราจัดกระดูกไม่ไปเราใช้ท่าอะไรคะท่านวดไทยคือท่าอะไร
ดันยัน
เออเวลาเรานอนท่านี้จำได้ไหมคะใช่ไหมคะคือเส้นขาในอ่ะยันไปเหยียบไปนะคะโอเคไส้ติ่งไส้ติ่งต้นขา ไส้ติ่งต้นขา
แอลสอง
สอง อวัยวะเพศรังไข่ เขา นะ แอล สามจำแม่นเลยนะ <laughs> อ่ะลูกหมากลูกหมากต่อมลูกหมาก
แอล สี่
อ่า แอล สี่เนี่ยกล้ามเนื้อหลังนี่สงสัยนี่ต่อมลูกหมากหมอท่าจะไม่ดีเลยเนี่ยอ้าวใช่ไหม ปวดหลังปวดหลังอ่ะ แอล ห้า เกี่ยวกับอะไรคะ
ปลายขา เท้า นิ้วเท้าอุ้งเท้า
อ่ะ อัน ส่วนใหญ่เนี่ย อ้าวกำลังส่วนใหญ่เลยนะส่วนใหญ่ยื่นไมค์ให้พระอาจารย์แล้วนะคะ ขึ้นทำอะไรอ่ะ
ก็อีกอีกอีก